คลิปทั้งหมดจัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่มีเจตนาก่อให้เกิดความขัดแย้ง หรือกระแสดราม่าใดๆทั้งสิ้น เหล่าโจรสลัดและลูกเรือทุกคนควรใช้วิจารณญาณในการรับชม หากมีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ หากโจรสลัดเป็นอาชญากรนอกกฎหมายสุดเลวร้าย แล้วทำไมการลักพาตัวและซื้อขายทาสถึงกลายเป็นเรื่องที่รัฐบาลไม่สนใจ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเผ่ามังกรฟ้าในเรื่องวันพีซกันนะครับ คนที่อ่านมังงะหรือดูอนิเมะวันพีซมาตั้งแต่ตอนแรกจนถึงปัจจุบัน คงไม่มีใครไม่รู้จักชนชั้นสูงของโลกที่เรียกว่าเผ่ามังกรฟ้า และเชื่อว่าเกือบทุกคนจะต้องหมั่นไส้ตัวละครกลุ่มนี้มากอย่างแน่นอน เพราะพวกเขาไม่เคยแคร์คนอื่น ห้ามขัดใจ คิดว่าตัวเองเป็นเทพเจ้า ใครขัดขืนเผ่ามังกรฟ้า ถ้าไม่ถูกเอาไปเป็นทาส ต้องพบกับความตาย และเพราะอะไรพวกเขาถึงยิ่งใหญ่ค้ำฟ้าขนาดนี้ เผ่ามังกรฟ้าปรากฏตัวเป็นทางการครั้งแรกในวันพีซตอนที่ สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด พวกเขาเป็นสมาชิกราชวงศ์เก่าแก่ ยี่สิบ ตระกูล ที่รวมตัวกันสร้างรัฐบาลโลกเมื่อ แปดร้อย ปีก่อน เมื่อสงครามใหญ่จบลง พวกเขาพากันไปใช้ชีวิตอยู่บนดินแดนศักดิ์สิทธิ์แมรี่โจอาหรือแมรี่จัว พื้นแผ่นดินที่ตั้งอยู่บนยอดเรดไลน์ พร้อมกับคัดเลือกคนที่เหมาะสมให้มาปกครองดินแดนต่างๆ แทนที่ตัวเองที่ย้ายไปอยู่ยังดินแดนศักดิ์สิทธิ์ แต่เผ่ามังกรฟ้าตระกูลเนเฟตาลี ขอเลือกใช้ชีวิตอยู่บนดินแดนปกติตามเดิม เรื่องราวของเผ่ามังกรฟ้าที่ยิ่งใหญ่เหมือนกับเทพเจ้า ถูกอาจารย์โอดะค่อยๆสอดแทรก ทำให้คนอ่านตามเก็บรายละเอียด รับรู้เรื่องราวของชนชั้นสูงในโลกวันพีซ ว่าพวกเขายิ่งใหญ่ถูกเรียกว่าสายเลือดของเทพเจ้า และไม่เคยสุงสิงกับพวกมนุษย์ชั้นต่ำ เราจะได้เห็นแฟชั่นของเผ่ามังกรฟ้าแบบเต็มๆ ครั้งแรกเมื่อพวกลูฟี่มาเยือนยังเกาะชาบอนดี้ เผ่ามังกรฟ้าจะไม่ใช้อากาศหายใจร่วมกับมนุษย์คนอื่นๆ พวกเขาแต่งตัวเหมือนกับมนุษย์อวกาศ รวมถึงสัตว์เลี้ยงที่มีค่ามากกว่าคนทั่วไป ไม่ค่อยออกมาจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์ แต่ถ้าจะลงมาข้างล่าง พวกเขามักจะมาแวะเวียนยังหมู่เกาะชาบอนดี้บ่อยๆ เพราะเกาะนี้เป็นที่ตั้งของโรงประมูลทาสที่ใหญ่ที่สุดในโลก เผ่ามังกรฟ้าเวลาออกจากแมรี่โจอาหรือแมรี่จัว แต่ละครั้งมักจะสร้างความเดือดร้อนให้แก่ผู้คน พวกเขามีบอดี้การ์ดกับคนรับใช้ที่เป็นเหมือนกับพ่อบ้าน ตามติดเป็นขบวน เมื่อเดินไปไหนประชาชนต้องหยุดทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำอยู่ และคุกเข่าก้มหัวให้กับพวกเขา ห้ามยืน ห้ามสบตา ห้ามเดินตัดหน้า ห้ามต่อต้านไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไร เพราะรัฐบาลโลกบอกว่าเผ่ามังกรฟ้าคือผู้สืบสายเลือดจากเทพเจ้าผู้สร้างโลก นอกจากบอดี้การ์ดกับเหล่าคนรับใช้ในขบวน จะมีสามัญชนถูกลดชั้นเป็นทาสเดินอยู่ด้วย บางครั้งพวกเขาถูกทุบตี ตัดลิ้น หรือทำตัวเป็นสุนัขรับใช้ให้กับเผ่ามังกรฟ้านั่งอยู่บนหลัง ทาสทุกคนจะถูกสวมปลอกคอระเบิดทำจากหินไคโรเซกิ บังคับให้กินยาระงับประสาทเพื่อให้ทาสที่ไม่เต็มใจไม่สามารถต่อต้านได้ และประทับสัญลักษณ์รอยเท้ามังกรไว้บนร่างกายของทาสที่ซื้อมา เพื่อแสดงให้เห็นว่าคนพวกนี้ต่ำกว่ามนุษย์ และเป็นสิ่งของของเผ่ามังกรฟ้า คำตอบที่เข้าท่าที่สุดที่ทำให้รัฐบาลโลกหรือกองทัพเรือทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นลงประมูลทาส อาจเป็นเพราะชนชั้นสูงของโลกนิยมสะสมทาสเป็นของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐี กษัตริย์จากเมืองต่างๆ ไปจนถึงเผ่ามังกรฟ้า พวกเขานิยมชื่นชอบสะสมทาสร่างกายกำยำและนางเงือกหายาก โดยมนุษย์จะมีราคาซื้อขายเริ่มต้นที่ ห้าแสน เบลี แต่นางเงือกมีราคาเริ่มต้นที่ เจ็ดล้านเบลี เพราะพวกเธอว่ายน้ำได้เร็วที่สุดในโลก แถมผู้ล่าทาสส่วนใหญ่ก็ไม่เก่งกาจพอที่จะว่ายน้ำจับนางเงือกได้ทัน เมื่อเงือกสาวเคมี่ถูกจับมาเปิดประมูล สามารถสร้างเสียงฮือฮาในหมู่นักประมูลเป็นอย่างมาก เธอถูกเซนต์ซาลูลอสจากตระกูลเผ่ามังกรฟ้า ทุ่มเงินประมูลด้วยราคามหาศาลถึง ห้าร้อย ล้านเบลี และถ้าไม่ได้กลุ่มโจรสลัดหมวกฟางช่วยเอาไว้ เงือกสาวคนนี้จะหมดสิทธิอิสรภาพกลายเป็นของเล่นว่ายวนอยู่ในตู้ปลาแคบๆของคนรวย หรือเผ่ามังกรฟ้า ใครก็ตามที่ทำร้ายเผ่ามังกรฟ้า พลเอกของศูนย์บัญชาการกองทัพเรือจะยกทัพมาที่นี่ทันที ทำให้สมาชิกของเผ่ามังกรฟ้าสามารถทำตามใจตัวเองได้ทุกอย่าง ยิงใครก็ได้ เตะใครก็ได้ เอาใครไปเป็นเมียก็ได้ เพราะพวกเขามีสิทธิ์ขาดในตัวประชาชนทุกคน จนเมื่อลูฟี่พระเอกของเรื่องตัดสินใจต่อยหน้าของเผ่ามังกรฟ้า เหล่าพลเอกต้องนำกองกำลังรบที่แข็งแกร่งมายังโรงประมูลทาสอย่างรวดเร็ว เพื่อปกป้องสมาชิกเผ่ามังกรฟ้าและจัดการคนที่แตะต้องสายเลือดของพระเจ้า สมาชิกกลุ่มหมวกฟางต้องชดใช้การทำร้ายเผ่ามังกรฟ้าด้วยการหนี พวกเขาในตอนนั้นยังไม่แข็งแกร่งพอที่จะต่อกรกับพลเรือเอกหรือแปซิฟิสต้าได้ และท่ามกลางการต่อสู้ที่วุ่นวายพวกเขาถูกเจ็ดเทพโจรสลัดช่วยเหลืออย่างลับๆ ด้วยการส่งสมาชิกของกลุ่มหมวกฟางไปยังที่ต่างๆทั่วโลก เผ่ามังกรฟ้าสร้างความเกรงกลัวปนเกลียดชังไปทั่วทุกพื้นที่ แต่ไม่มีใครสามารถทำอะไรได้เพราะพวกเขามีรัฐบาลโลกหนุนหลังอยู่ ดังเช่นในวันพีชตอน เจ็ดร้อยหกสิบสาม ดังกี้โฮเต้โฮมิง ขุนนางโลกจากเผ่ามังกรฟ้าจะขอละทิ้งตำแหน่งพระเจ้ากลับลงสู่โลกไปเป็นมนุษย์เดินดินธรรมดา ผลของการเลือกที่ผิดพลาดทำให้ตระกูลดองกี้โฮเต้ที่ทิ้งสถานะ กลายเป็นที่ระบายความเกลียดชังของผู้คน พวกเขาโดนล่าแม่มดแม้จะเป็นคนดี โฮมิงหัวหน้าครอบครัวของดองกี้โฮเต้ประมาทและคิดง่ายเกินไป เขาไม่รู้ว่าผู้คนส่วนใหญ่เกลียดชังเผ่ามังกรฟ้า เมื่อทิ้งทุกอย่างลงมาเป็นคนธรรมดา ก็ไม่มีใครต้อนรับ ลูกของชาวบ้านบางคนอายุเพียงสองขวบกับห้าขวบ วิ่งชนเผ่ามังกรฟ้าเลยถูกลงโทษด้วยการระดมยิงสิบหกครั้ง จนเด็กๆตายคาที่ ชายคนหนึ่งตะโกนด่าตระกูลดองกี้โฮเต้ว่า ตัวเองเคยเป็นทาสโดนควักลูกตาทั้งสองข้างเพียงเพราะสนองความบันเทิงของเผ่ามังกรฟ้า ลูกสาวของแม่บ้านคนหนึ่งถูกส่งกลับมาจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์ในสภาพยับเยิน หมดสิ้นความเป็นมนุษย์โดยไม่บอกว่าเธอโดนอะไรมาบ้าง แต่สุดท้ายแม้หลุดพ้นจากการเป็นทาสกลับมาสามวันให้หลังเธอก็ฆ่าตัวตาย ทั้งหมดเป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวความเจ็บปวดของคนที่ได้รับผลกระทบจากการกระทำของพวกมังกรฟ้า ไม่แปลกใจที่พอคนรู้ว่ามีคนจากเผ่ามังกรฟ้าลงมาอาศัยปะปนอยู่กับคนธรรมดา แล้วไม่มีใครอยากเป็นมิตรด้วยแม้ว่าเขาจะเป็นคนดีแค่ไหนก็ตาม สุดท้ายประชาชนจับโฮมมิ่งและลูกน้อยสองคนขึงหน้าต่างพร้อมสาปส่งความแค้นที่ตัวเองได้รับ กรณีของโฮมมิ่งจากตระกูลดองกี้โฮเต้แสดงให้เห็นถึงจุดจบของคนที่ถอนสถานะพระเจ้า แล้วลงมาใช้ชีวิตกับคนมันไม่ง่ายเหมือนอย่างจินตนาการไว้ แสดงให้เห็นถึงความเหลื่อมล้ำระหว่างประชาชนกับชนชั้นสูง หรืออย่างกรณีเจ้าหญิงจากดินแดนใต้สมุทรขึ้นมาร่วมงานประชุมโลกที่จัดขึ้นทุกๆสี่ปี ในดินแดนศักดิ์สิทธิ์เมรี่โจอาก็เกิดความวุ่นวายเพราะเธอเป็นที่ต้องการของสมาชิกเผ่ามังกรฟ้า เห็นได้ชัดว่าคนพวกนี้ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น นอกจากความพึงพอใจของตัวเอง เจ้าหญิงเงือกถูกเซนต์ซาลูลอสชายบ้าคลั่งสะสมทาสจากเผ่ามังกรฟ้า ทำการอุกอาจจ้องจับเจ้าหญิงเงือกเป็นสัตว์เลี้ยงโดยไม่สนใจทางการทูต ไม่แม้แต่เฉลียวใจว่าการกระทำของตนเองอาจก่อให้เกิดสงคราม และไม่มีใครสามารถต่อต้านเผ่ามังกรฟ้าได้นอกจากเผ่ามังกรฟ้าด้วยกันเอง ในวันพีชตอนที่ เก้าร้อยเจ็ด อาจารย์โอดะแสดงให้เห็นถึงมิติที่ซับซ้อนมากขึ้นของพวกชนชั้นสูงที่ถูกเรียกว่าพระเจ้า ผ่านตัวละครที่ชื่อว่าดองกี้โฮเต้มินเยอร์การ์ด ชายจากเผ่ามังกรฟ้าที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเจ้าหญิงชิราโฮชิ เขาเคยเป็นคนที่มีทัศนคติไม่ต่างจากเซนต์ซาลูลอต แต่สุดท้ายกลับตัวกลับใจเข้าใจโลกมากขึ้น จากการได้ไปเยือนโลกภายนอกและถูกมนุษย์เงือกที่พวกเขามองว่าเป็นสิ่งมีชีวิตชั้นต่ำช่วยชีวิตเอาไว้ ทำให้เห็นว่าจิตใจของคนเราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเป็นคนดีได้ เหมือนอย่างที่คนอ่านวันพีชส่วนใหญ่มั่นใจว่าเซนต์ชาลูลอตคงไม่มีวันเป็นคนดี วันพีชถือเป็นมังงะที่ซ่อนเรื่องราวลึกซึ้งผ่านลายเส้นที่เป็นเอกลักษณ์ การเล่าเรื่องราวแต่ละอย่างสะท้อนถึงวิถีชีวิต ชนชั้น สังคม และการเหยียดเชื้อชาติ รวมถึงเรื่องราวของเผ่ามังกรฟ้าที่เผยให้เห็นว่าการเปิดหูเปิดตามารับฟังเสียงของประชาชนถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ นอกจากนี้วันพีชยังไม่ยอมเฉลยสักทีว่าเกิดอะไรขึ้นในช่วงร้อยปีแห่งความว่างเปล่า ที่ทำให้เผ่ามังกรฟ้าสามารถขึ้นมามีอำนาจค้ำฟ้าได้ขนาดนี้ หรือแท้ที่จริงแล้วคนพวกนี้อาจเป็นเพียงแค่หมากตัวหนึ่งที่มีไว้ควบคุมสังคมเท่านั้น ปริศนาคาใจกับตัวละครที่คนอ่านอย่างพวกเราแสนจะเกลียดยิ่งกว่าโจรสลัด ตัวร้ายคงจะถูกเปิดเผยภายในสักวันหนึ่ง หวังว่าชนชั้นทาสและความไม่เท่าเทียมจะหมดไปจากโลกวันพีชนี้เสียที แล้วเหล่าโจรสลัดและลูกเรือล่ะครับ คิดเห็นยังไงกันบ้างกับเผ่ามังกรฟ้า แล้วเราจะมาพบกันใหม่ สวัสดีครับเหล่าโจรสลัดและลูกเรือทั้งหลาย